สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวกันที่ทุ่งทานตะวันที่อ่างดอกกายนะคะ ตอนนี้อยู่ทางเข้านะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปที่ทางเข้านะคะ ก็ตรงระหว่างทางนะคะเขาก็จะมีร้านค้านะคะเอาของมาขายนะคะ ก็จะมีของกินนะคะ หลายอย่างนะคะรถก็จะจอดตามข้างๆตรงข้างหน้าตรงนี้นะคะ
ทุ่งทานตะวันนะคะ ตั้งอยู่ในบริเวณของอ่างเก็บน้ำดอกกรายค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองค่ะ เปิดให้เข้าชมทุกวันนะคะ หรือจนกว่าดอกไม้จะโรยนะคะ เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
จ้าด้านหน้านี้นะคะจะเป็นประตูทางเข้านะคะ ให้ถ่ายรูปนะคะ เป็นจุดเช็คอินนะคะ แล้วก็นู่นข้างในที่เราเห็นนะคะ จะมีบันได เขาเรียกว่าบันไดสวรรค์นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายรูปกันตรงนั้นกันค่ะไปค่ะ ถ้ามานะคะ แนะนำให้มาตอนเย็นๆนะคะ เพราะว่า ถ้ามาตอนแดดร้อนนี่ก็อาจจะรู้สึกว่าแบบมันจะร้อนๆนิดนึงนะคะ มาที่นี่นะคะก็ มันจะเป็นทุ่งทานตะวันเนาะมันก็ไม่ค่อยมีที่หลบแดดนะคะ ก็ ที่ที่จะมีร่มได้ก็คือไอเนี้ยใต้ต้นนี้นะคะ เนี่ยเราก็มานั่งหลบเขาอยู่ตรงเนี้ย ตอนนี้เราหามุมนะคะ เข้ามาถ่ายรูปนะคะ มุมนี้ก็เป็นมุม ที่คนเขาแหวกไว้แล้วนะคะ ก็ทุ่งทานตะวันที่นี่นะคะ เป็นโครงการ ของในหลวงนะคะ แล้วก็มีที่กว้างขวางนะคะ คนเขาก็มาถ่ายรูปกันเนาะ เห็นไหมสวยมากเลย เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปตรงนี้นะคะ ก็เขาจะมีงานนะคะที่อ่างเก็บน้ำดอกกายนะคะ ประมาณต้นเดือนธันวานะคะ ก็จะมีงานที่อยู่ตรงประภาคารตรงนู้นนะคะ แต่ทุ่งทานตะวันนะคะ ก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ แต่งตัวสวยๆนะคะ มาถ่ายรูปกับดอกทานตะวันนะคะ ตอนนี้ดอกทานตะวันบานแล้วค่ะ
คลิปหน้าเราจะพาไปชมวิวสวยๆของอ่างเก็บน้ำดอกกรายกันค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในโครงการศูนย์บริการพัฒนาปลวกแดงค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ